ไปแท็กซี่ได้บ่ครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสามเณรเด็กคุณากรสายสิงห์ครับ ชื่อเล่นสามเณรชื่อว่ากีวีครับ ดีใจมากครับที่ได้มาบวชจนไม่อยากสึกเลยครับ
สามเณรแดงอยู่ครับ
ชื่อเล่นชื่อ ชื่อเล่นชื่อสามเณร
ชื่อเล่นชื่อ ไลออนครับ มาบวชครั้งนี้ไม่อยากสึกเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อสามเณรวัชพลครับ ชื่อเล่นชื่อสามเณรปายครับ มาบวชครั้งนี้ไม่อยาก <laughs> ยอดเยี่ยมเลยครับจ้า สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายโอ้สามเณรจริงใจชาวดอน ชื่อเล่นชื่อว่าโอ้ครับ ได้มาบวชแล้วอันนะรู้สึกดีมากครับ นี่แหละครับ
สวัสดีครับ ผมสามเณรสันเพชรป่าพาน ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตครับ ผมได้มาบวชวันนี้ผมยอดเยี่ยมมากครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสามเณรชินวัฒน์ขันแก้วชื่อเล่นชื่อขีด ผมได้มาบวชครั้งนี้มหัศจรรย์มากครับ
สวัสดีครับ ผมสามเณรชิษณุพงษ์จำปาทอง ผมได้มาบวชครั้งนี้เยี่ยมมากครับ ผมดีใจที่ได้มาบวชครับ ขอเชิญทุกคนมาบวชเยอะๆนะครับ ปีหน้าครับ
สวัสดีครับผมชื่อ เด็ก สามเณรวัชรพลศรีอ่อนผมได้มาบวชครั้งนี้ดีใจสุดๆครับ ครับผมชื่อเด็กชายอนุชิตวงศ์สุวรรณ ผมดีใจมากที่ผมมาบวช ในวันนี้ในวันนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสามเณรศิริศักดิ์ตาภา วันนี้ ผมดีใจมากที่ว่าได้เรียน
ที่ได้บวช
ได้บวชพร้อม และ
สวัสดีครับ <laughs> ผมชื่อเด็กชายอภิสิทธิ์ศรีวงศ์งาครับ ผมดีใจมากที่ได้มาบวชในวันนี้ จะบอกว่าสุดยอดมาก
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนายุดงครับผมดีใจมากครับที่ผมได้มาบวชในวันนี้ ผมซาบซึ้งน้ำใจมากครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสามเณรธีรพลภูมิดิต ผมได้มาบวชครั้งนี้ผมดีใจมากที่ผมได้เอาบุญให้พ่อแม่ แล้วคุณกล้ามาบวช เอาบุญให้พ่อแม่ไหมครับ เข้ามาเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายคำพีร์ พงษ์อุ่นครับ ที่ผมได้บวชครั้งนี้ผมจะเอาบุญให้พ่อแม่และพ่อแม่ได้ขึ้นสวรรค์ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายผลิตบุญเรืองครับผมได้มาบวชครั้งนี้ผมดีใจได้บุญให้พ่อแม่ขึ้นสวรรค์บางทีผมตกนรกก็ได้คุณกล้ามาบวชมันผมไม่ได้เข้ามาดิ
สวัสดีครับ ผมชื่อสามเณรธนพลธนพลบุญแก้ว ผมได้มาบวชครั้งนี้ ดีใจมาก ผมจะได้ไปขึ้นสวรรค์ แล้วคุณกล้ามาบวชผมปาเข้ามาดิ
สวัสดีครับผมชื่อสามเณรเหียนาพ่อชัยมาบวชครั้งนี้ เยี่ยมมากครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพิรมพรแก้วพิเศษมาบวชครั้งนี้สุดยอดมากครับ
สวัสดีครับผมชื่อชัน สามเณรชันรงค์อยู่อ้น มาบวชครั้งนี้พิเศษมากครับ
สวัสดีครับผมชื่อสามเณรลุงสุริยาสาวมงคลครับ มาบวชครั้งนี้ Oh my god Oh my god
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสามเณรณัฐวุฒิตุกุณา มาบวชครั้งนี้ดีเยี่ยมเลยดีเยี่ยมเลย
สวัสดีครับ ผมเด็กสามเณรจักรพันธ์ศรีทนงาม มาบวชครั้งนี้มีบุญมีบุญมีบุญ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวีรชัยแก้วใหม่ มาบวชครั้งนี้ ใช้ได้เลย
สวัสดีครับผมสามเณรปริญญาห้าปี โคตรสุดยอดเลย
สวัสดีครับผมชื่อ สุรัตน์กุมแพงครับมาบวชครั้งนี้เยี่ยมครับ
สวัสดีครับผมชื่อสามเณรมงคลมาลา มาบวชครั้งนี้สวรรค์ลำไร สวัสดีครับผมชื่อเด็กชาย สามเณรนครินทร์ทองสงมาบวชครั้งนี้ผมดูดีกว่าเดิมครับ
ผมชื่อสามเณรสัตย์ชัยครับ ผมว่ามาบวชครั้งนี้นี่มันเป็นอะไรที่หาได้ยากที่สุดนะครับ
สวัสดีครับผมสามเณรสุรรักษ์ครับ มาบวชครั้งนี้เป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆเลยครับ
ผมชื่อเด็ก สามเณรชินนายใจซื่อ วันนี้ผมดีใจมากที่ได้มาบวชเป็นสามเณร และดีใจมากที่สุด ได้บวชให้พ่อแม่ได้บวชให้พ่อแม่
บวชให้
สวัสดีครับผมสามเณรนครินทร์ทองสง มาบวชครั้งนี้ ผมดีใจมากที่สุดครับ
สวัสดีครับผมชื่อสามเณรธนพลบุญเชิด ที่ผมได้มาบวชครั้งนี้ ถือว่าได้ช่วยได้ให้ช่วยให้พ่อแม่ได้ขึ้นสวรรค์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อสามเณรรัตนพลแสงสุดมาบวชครั้งนี้เพื่อให้พ่อแม่ขึ้นสวรรค์ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ สามเณรชานุวัฒน์พลสิทธิ์ครับ ผมซาบซึ้งมากที่ได้มาบวชที่นี่ และ รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้บวชให้แม่ในครั้งนี้ แล้วก็ได้บวชเข้ากับงานวันเกิดผมด้วยครับ
สวัสดีครับผมชื่อสามเณรธีรนันท์มาชัยมาบวชครั้งนี้ครับ ผมสุดยอดจริงๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อสามเณรเด็กชายวิทยาพลหาดครับ ผมภูมิใจมากครับที่ได้มาในงานบวชครั้งนี้ครับ
I've been living with a shadow overhead. I've been sleeping with a cloud above my bed. I've been lonely for so long. Trapped in the past, I just can't seem to move on.
I've been hiding all my hopes and dreams away, just in case I ever need 'em again someday. I've been setting aside time to clear a little space in the corners of my mind. All I wanna do is find a way back into love. I can.